รู้จักคนดีๆคนหนึ่งแต่กลับอายุสั้นสงสัยว่าทำไมคนทำความดีมาตลอดชีวิตถึงได้อายุสั้นและมาเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุอย่างสยดสยอง คุณโยม เราเกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วนนะชาตินี้เราดีสิ่งที่เกิดขึ้นไม่สมควรแก่เหตุที่เขาประกอบในชาตินี้เลย แต่ถ้าเกิดเราไปย้อนดูอดีตชาติเนี่ยเราจะพบว่า เขาก็เคยทำสิ่งไม่ดีไม่ดีไว้เหมือนกัน วิบากกรรมนั้นตามมาชาตินี้ก็เลยเจอเรื่องร้ายๆเข้าไปมันไม่ควรแก่เหตุในชาติปัจจุบันแต่มันควรแก่กรรมที่เขาเคยทำไว้ในอดีต เช่นบางคนชาตินี้ปฏิบัติในครั้งพุทธกาลมีนะปฏิบัติจนกระทั่งว่าบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันแล้ว แต่ในอดีตชาติบ้างก็เคยไป วางยาพิษแล้ววางในแม่น้ำด้วยคนตายเป็นเบือเลยเกิดมาชาตินี้ก็เลยแบบโอ้โหถูกปาณาติบาตหมู่ตายกันเยอะแยะเลย อย่างนี้ก็มีเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือว่าบาปกรรมอะไรที่ไม่ดีเราไม่ทำอย่างเด็ดขาดที่มันทำไปแล้วมันช่วยไม่ได้แต่เราทำแต่สิ่งดีๆไปเรื่อยๆมันจะเจือจางให้วิบากกรรมเนี่ยบางลงบางลงบางลง อย่าไปคิดแต่เหตุเฉพาะหน้าแล้วคิดว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปนั่นเข้าใจผิดเลยทำดีต้องได้ดีแน่ๆเริ่มต้นก็สบายใจแล้วสิ่งดีๆก็จะตามมาด้วย ทำบาปก็บาปแน่ๆเริ่มต้นก็ทุกข์ใจแล้วไม่รู้หรอกนึกว่าสบายใจจริงเครียดในใจลึกๆเนี่ยแล้วถ้าเกิดผลกรรมตามมาจะน่ากลัวมากๆไม่คุ้มกันเลยเจริญพร